กันดารวิถีบทที่ 16 ตอนที่ 12 ถึง 14 ทำให้เราได้เข้าใจความคิดจิตใจของคนอิสราเอลในตอนนั้นมากขึ้น เมื่อโมเสสได้เรียกดาธานและอบีรัมเข้ามาพบ คนทั้งสองได้พูดสิ่งที่ออกมาจากใจของพวกเขาทันที ว่าเราจะไม่ไป ที่ท่านพาเราออกมาจากดินแดนอันอุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้งเพื่อมาฆ่าในถิ่นทุรกันดารนี้ ยังไม่พออีกเหรอ แล้วตอนนี้ยังอยากเป็นเจ้านายเหนือพวกเราอีกเหรอ ท่านไม่ได้ให้อะไรกับเราเลย ท่านไม่ได้พาเราเข้าดินแดนอันอุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง ท่านไม่ได้ยกไร่นาให้พวกเรา ท่านไม่ได้ยกสวนองุ่นให้กับเรา คิดจะตบตาคนพวกนี้หรือ เราจะไม่ไปกับท่าน เขาได้พูดทั้งหมดถึงสิ่งที่มาจากหัวใจเขาเลย ว่าพวกเขาได้เฝ้าจดจ่อและรอคอย ว่าเมื่อพวกเขาได้ติดตามพระเจ้าองค์นี้มากับโมเสสแล้ว เขาจะได้อะไร จิตใจของพวกเขาเฝ้าพะวงถึงแต่ฉันต้องได้ ฉันต้องได้ ฉันต้องได้ ไม่มีสักเสี้ยวความคิดหรือคำพูดที่ส่อถึงเจตนาที่ต้องการรู้จักพระเจ้าผู้ซึ่งช่วยเหลือพวกเขาออกมาจากอียิปต์ พระเจ้าผู้ซึ่งประทานพระคุณดูแลปกป้องและเลี้ยงดูเขามาตลอด ข้อพระคัมภีร์นี้ทำให้ยินดีนึกถึงผู้หญิงที่จ้องจะจับผู้ชายรวยๆ เพราะต้องการผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้ต้องการแม้กระทั่งที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันด้วยซ้ำ พระวจนะคำบอกว่าเมื่อเราหว่านสิ่งใดเราก็จะได้เก็บเกี่ยวสิ่งนั้น หากคุณต้องการความรักที่ดี ก็จงเป็นคนรักที่ดี หากคุณต้องการพบรักแท้ ก็จงเป็นรักแท้ของผู้อื่น หากคุณต้องการเป็นผู้ได้รับพร ก็จงเป็นผู้ให้และช่วยเหลือคนอื่น มนุษย์ยังรู้จักเลือกภรรยาที่ดีให้กับตัวเอง และพระเจ้าของเราจะไม่เลือกเจ้าสาวที่คู่ควรสำหรับพระองค์เหรอคะ จงเป็นเจ้าสาวที่ดีรอคอยกษัตริย์ของท่านนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ